ถนนสายประวัติศาสตร์ โค้งเหมืองผ่า ถนนเส้นแม่ริมป่าย เส้นทางที่ใครๆก็พูดกันว่า มันสวยที่สุดในภาคเหนือ แต่ในความสวยนั้น มันแฝงไปด้วยบางอย่างที่มองไม่เห็น โค้งเหมืองผ่า คือชื่อที่คนเชียงใหม่เอ่ยถึงด้วยน้ำเสียงเบาๆ เหมือนกลัวว่าถ้าออกเสียงดังไป บางอย่างจะได้ยิน เดิมที ถนนเส้นนี้ไม่ได้เป็นทางราดยางเหมือนทุกวันนี้ มันเป็นทางลูกรังของรถบรรทุกหินที่ขนจากเหมืองหินเก่า เหมืองนั้นอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาแม่ริม เป็นเหมืองเปิดที่ใช้แรงงานคนขุดผา เพื่อระเบิดหินส่งเข้าเมืองเชียงใหม่ ช่วงปี 2510 ถึง 2520 ที่นั่นคึกคักเต็มไปด้วยคนงาน เสียงเครื่องระเบิดหินดังสะท้อนในหุบเขาทุกเช้า พอถึงเย็น ถนนเส้นนี้ก็จะเต็มไปด้วยรถบรรทุกหินที่ต้องขับอ้อมเขากลับเข้าเมือง โค้งเหมืองผ่าก็เกิดขึ้นจากการผ่าภูเขาเพื่อทำถนนให้รถผ่านได้ คนแก่รุ่นเก่าเล่าว่า ตอนตัดถนนเส้นนี้ต้องเจาะผ่านหินแข็งเหมือนเหล็ก หลายจุดมีซากโบราณเก่าที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นอะไร บางคนบอกว่ามันเป็นทางเดินของคนในสมัยล้านนา บางคนว่ามันเป็นทางผีที่คนโบราณใช้ขนศพออกจากหมู่บ้าน ก่อนถนนจะถูกสร้างขึ้นจริง พอเหมืองเริ่มขุดลึกขึ้น ดินเริ่มอ่อน น้ำเริ่มซึมจากภูเขา มีคนงานเสียชีวิตจากหินถล่มบ้าง จากเครื่องระเบิดบ้าง ชาวบ้านบางคนเริ่มพูดกันว่า เหมืองนี้ขุดเข้าใจกลางภูเขาเจ้าที่เจ้า แต่ในยุคนั้นไม่มีใครสนใจเรื่องพวกนี้หรอก งานต้องเดิน เงินต้องได้ เมื่อถนนเริ่มเปิดใช้จริงในช่วงปี 2520 คนขับรถต้องผ่านโค้งเหมืองผาทุกวัน เป็นโค้งแคบที่มีเหวลึกอยู่ข้างหนึ่ง และหน้าผาสูงอีกฝั่ง ไม่มีราวกันตก ไม่มีไฟถนน มีเพียงหมอกกับเสียงลมพัดต้นสน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน เพราะตั้งแต่ปีแรกที่ถนนเปิดใช้งาน ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแทบทุกเดือน รถสิบล้อบรรทุกหินเบรกแตกบ้าง รถคนงานหลุดโค้งตกเหวบ้าง จนชาวบ้านเริ่มเรียกมันว่า โค้งผี แทนที่จะเรียกว่า โค้งเหมืองผ่า บางคนว่าที่ตรงนั้นมีบางอย่างอยู่ใต้พื้นหิน เสียงที่ได้ยินในตอนดึก ไม่ใช่แค่เสียงลมพัด แต่เป็นเสียงของเหมืองที่ยังทำงานอยู่ ทั้งที่เหมืองนั้นปิดไปแล้วหลายสิบปี
อุบัติเหตุครั้งใหญ่ในอดีต วันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2528 เป็นวันที่คนแม่ริมหลายคนจำได้ขึ้นใจ เพราะในบ่ายวันนั้น เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของถนนเส้นนี้ รถบรรทุก10 ล้อที่บรรทุกหินออกจากเหมืองแม่ริม เบรกแตกในขณะที่กำลังลงเขา แล้วมันก็พุ่งตรงเข้าสู่โค้งเหมืองผ่า ด้วยความเร็วกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยานที่ยังมีชีวิตอยู่ในตอนนั้นเล่าว่า เขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์คำรามไกลๆ ตามด้วยเสียงแตรรถดังลากยาวอยู่ในหุบเขา แล้วทุกอย่างก็เงียบ ก่อนเสียงระเบิดดังสนั่นสะเทือนทั้งหุบเขา รถ10 ล้อคันนั้นตกลงไปในเหวลึกเกือบ 40 เมตร ท้ายรถหงายทับหัวรถ เครื่องยนต์ระเบิดและไฟลุกท่วม คนขับพร้อมคนงานอีก 6 คนติดอยู่ข้างใน ไม่มีใครออกมาได้ทัน เจ้าหน้าที่กู้ภัยในยุคนั้นยังมีอุปกรณ์จำกัด พวกเขาต้องปีนลงไปเก็บศพด้วยเชือกเส้นเดียว ศพบางศพไหม้จนจำหน้าไม่ได้ ส่วนอีก2 ศพถูกกระแสน้ำจากลำห้วยใต้เขาพัดหายไป ไม่เคยพบอีกเลย หลังเหตุการณ์นั้น ถนนทั้งเส้นถูกปิดนานกว่า2 สัปดาห์ ชาวบ้านช่วยกันตั้งศาลไม้เล็กๆตรงไหล่ทาง เอาหมวกนิรภัยของคนงานที่ไหม้มาผูกไว้กับกิ่งไม้ เพื่ออุทิศให้ดวงวิญญาณทั้งหมดได้มีที่อยู่ พวกเขาเรียกศาลนั้นว่าศาลคนงานเหมือง ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่มีใครขับผ่าน มักจะหรี่ไฟหน้าและบีบแตรเบาๆ3 ครั้ง เพื่อเป็นการขอทาง เหมือนเป็นธรรมเนียมเงียบที่สืบต่อกันมา แต่เรื่องที่น่าขนลุกคือ มีคนขับรถบรรทุกหลายรายที่อ้างว่า ตอนขับผ่านโค้งนั้นยามดึก จะเห็นชายในชุดคนงานสกปรกยืนอยู่ริมทาง บางคืนยกมือโบกรถ บางคืนยืนเฉยๆ แล้วจู่ๆไฟหน้ารถก็จะดับ ก่อนกลับมาติดอีกครั้งเมื่อผ่านโค้งพ้นไป ชาวบ้านรุ่นเก่าพูดเหมือนกันทุกคนว่า เขาไม่ได้มาหลอกใคร เขาแค่ยังไม่รู้ว่าตายไปแล้ว
เรื่องเล่าของชาวบ้านรุ่นเก่า เวลาผ่านไปหลายสิบปี แผลจากอุบัติเหตุวันนั้นอาจเลือนรางในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ในหมู่บ้านขี้เหล็กแม่ริม ไม่มีใครลืมเสียงในหุบเขาเหมืองผ่าได้เลย ป้าทองแม่ค้ากล้วยตากวัย70ที่ตั้งร้านอยู่ริมทางก่อนถึงโค้ง เป็นคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นตั้งแต่สมัยถนนยังเป็นทางดิน ทุกเย็นเธอจะก่อเตาเล็กๆขายกล้วยย่างให้รถบรรทุก และเห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตาตัวเองมานับครั้งไม่ถ้วน เธอเล่าว่า ตั้งแต่คืนที่รถ10 ล้อคันนั้นตกเหว กลางคืนของโค้งนี้ก็ไม่เคยเงียบอีกเลย บางคืนหรือจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังอยู่ใต้ดิน เหมือนรถกำลังจะไต่ขึ้นมา แต่ไม่มีรถสักคันโผล่ขึ้นมาเลย เสียงของป้าทองสั่นเล็กน้อยตอนพูดจบ
เธอยังบอกอีกว่า ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก หมอกลงจัด จะเห็นเงาคนเดินอยู่ข้างทางเป็นแถวๆ ใส่หมวกเหลืองเหมือนคนงานในเหมืองสมัยก่อน พอมีรถผ่านมา เงาพวกนั้นก็หายไปในพริบตา ทิ้งไว้แค่กลิ่นเหม็นไหม้อ่อนๆ เหมือนน้ำมันเครื่องเก่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง คนขับรถส่งของจากแม่แตง แวะซื้อกล้วยตากตอนหัวค่ำ เขาเล่าให้ป้าทองฟังว่า ขณะขับรถผ่านโค้ง เขาเห็นชายคนหนึ่งโบกมือขอให้หยุด เขาจึงชะลอรถ แล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีคนขึ้นมานั่งเบาะข้างๆ แต่พอหันไปมองกลับไม่มีใครอยู่เลย และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เขามีกลิ่นควันไหม้ติดเสื้อกลับบ้านมาด้วย ป้าทองพูดพร้อมถอนหายใจเบาๆว่า คนที่เขาตายตรงนั้น เขายังกลับบ้านบ่ได้ เพราะเขาหายไปในน้ำ เขาเลยต้องวนเวียนอยู่ตรงโค้งนี่ เธอยกมือขึ้นไหว้ทิศเหนือของโค้ง ก่อนพูดเสียงแผ่วว่า ทุกปีวันครบรอบ หรือจะเห็นหมอกลงหนากว่าปกติ เพราะพวกเขาจะขึ้นมาเยี่ยมศาลของตนเอง ศาลที่พระทองพูดถึงคือศาลคนงานเหมือง ที่ตั้งอยู่ตรงโคนต้นสนใหญ่ข้างทาง มีหมวกนิรภัยสีซีดวางอยู่3 ใบ และธูปที่ชาวบ้านจุดไว้ทุกวันพระ ไม่มีใครกล้าเคลื่อนย้ายมันแม้แต่น้อย
การบูรณะถนน เวลาผ่านไปกว่า 10 ปี หลังอุบัติเหตุครั้งใหญ่ปี 2528 ถนนสายโค้งเหมืองผ่าเริ่มทรุดโทรมจากฝนที่ชะหน้าผา กรมทางหลวงจึงส่งทีมงานเข้ามาบูรณะ ปรับพื้นถนนและตัดโค้งให้กว้างขึ้น เพื่อหวังว่าจะลดอุบัติเหตุลง แต่ไม่มีใครรู้ว่าการแตะต้องผืนดินตรงนั้น จะไปปลุกบางสิ่งที่นอนหลับมานานให้ตื่นขึ้น ลุงชาญ วิศวกรเกษียณที่เคยทำงานในโครงการนั้น ยังจำเหตุการณ์วันแรกของการขุดปรับพื้นที่ได้ดี พอเครื่องแบ็คโฮขุดลงตรงไหล่เขา ใต้ดินมันมีหินแข็งประหลาด สีมันดำกว่าหินทั่วไป เหมือนถูกไฟเผา คนงานพยายามใช้แรงขุดต่อ แต่เครื่องกลับดับพร้อมกันทั้งหมด ทั้งแบ็คโฮ ทั้งรถบด ทั้งรถขนหิน เหมือนมีใครปิดสวิตช์ไฟทั่วทั้งไซต์พร้อมกัน ตอนนั้นทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องไฟช็อตธรรมดา แต่พอตกค่ำคนงานคนหนึ่งชื่อพงษ์วิ่งมาบอกหัวหน้าว่าเห็นชายในชุดคนงานเก่าเดินอยู่ข้างหลุมขุด เขายืนมองตรงมาทางพวกผม แต่ไม่มีหน้า พงษ์พูดพลางตัวสั่นจนแทบจับบุหรี่ไม่อยู่ วันต่อมาเครื่องจักรที่ดับเมื่อคืน อยู่ดีๆ ก็สตาร์ทขึ้นเองตอนตี 3ทำที่กุญแจวางไว้ในกล่อง เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นจนคนเฝ้าเวรตกใจ วิ่งไปดับเท่าไหร่ก็ไม่ดับ จนต้องเอาผ้าแดงผูกที่พวงมาลัย แล้วจุดธูปขอขมา เครื่องถึงยอมหยุด หลังจากนั้นหัวหน้าช่างรีบเชิญพระจากวัดใกล้ๆ มาทำพิธี
พระรูปนั้นชื่อหลวงพ่อเหมือง พระเกจิชื่อดังในละแวกแม่ริม ท่านจุดเทียนกลางถนนแล้วพูดเพียงว่า ตรงนี้มีคนตายเยอะ พวกเขาไม่ได้โกรธ แต่เขาไม่อยากให้ใครมายุ่ง พิธีนั้นใช้เวลาทั้งคืน ชาวบ้านที่มาดูบอกว่าตอนหลวงพ่อสวดบทสุดท้าย ลมแรงจนเทียนดับเองทั้งแถว และมีเสียงคล้ายรถสิบล้อแล่นผ่านทั้งที่ถนนปิดอยู่ ไม่มีใครเห็นรถ แต่เสียงนั้นดังชัดในหุบเขา หลังพิธีจบ หัวหน้าช่างจึงตัดสินใจไม่ขุดต่อในจุดนั้น เขาให้คนงานสร้างทางเลี่ยงไปอีกฝั่งแทน ก่อนจะตั้งศาลไม้ไว้ตรงที่เครื่องดับ เพื่อให้ดวงวิญญาณได้อยู่กับที่ ศาลนั้นคือศาลเดียวกับที่ยังตั้งอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ศาลไม้ที่คนแวะไหว้ ศาลไม้เล็กๆ ที่ตั้งอยู่ข้างทางก่อนเข้าโค้งเหมืองผ่า อาจดูไม่ต่างจากศาลเจ้าที่ทั่วไปในสายตาคนนอก แต่สำหรับคนพื้นที่ ศาลนี้คือหลักประกันชีวิตก่อนจะผ่านทางอาถรรพ์เส้นนี้ไป ศาลตั้งอยู่ตรงกิโลเมตรที่ 9 ของถนนแม่ริมปาย ใต้ต้นสนใหญ่ที่ยืนอยู่มานานกว่าครึ่งศตวรรษ ตัวศาลทำจากไม้เก่า สีซีดและผุจนเห็นเสี้ยน ข้างในมีรูปปั้นคนงานเหมืองตัวเล็กๆ วางไว้ พร้อมหมวกนิรภัยเก่าที่ถูกแขวนไว้3ใบ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นของจริงที่เก็บขึ้นมาหลังเหตุสิบล้อตกเหวในปี 2528 ทุกวันพระหรือคืนฝนตกหนัก จะมีชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาจุดธูปที่ศาลนี้ บางคนเอากล้วยตาก บางคนเอากาแฟดำมาวาง แล้วพูดเพียงเบาๆว่า ให้ช่วยเปิดทางให้ถึงบ้านปลอดภัยเต๊อะเจ้า เป็นประโยคที่สืบต่อกันมาหลายสิบปี คนขับรถบรรทุกจะรู้กันดี ก่อนถึงโค้งเหมืองผ่าต้องบีบแตร3ครั้ง เหมือนการเคารพคนที่จากไป แล้วจึงจะเร่งเครื่องข้ามโค้งได้ เพราะมีหลายคนที่ลืมและไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ลุงมนัสคนขับรถส่งหินวัย 60 เล่าให้ฟังว่า มีอยู่ปีหนึ่ง ขับตอนตี 2ลืมบีบแตร ขับมาถึงกลางโค้ง เห็นชายคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ข้างทาง ใส่หมวกเหลืองเปื้อนโคลน ผมก็เหยียบเบรกแต่รถไม่หยุด มันลื่นเหมือนมีมือผลักท้ายรถให้ไหลไป พอหลุดโค้งมาได้ ผมหันกลับไปดู ไม่มีใครอยู่เลย หลังจากคืนนั้น ลุงมนัสไม่เคยลืมจุดธูปให้ศาลเลยสักครั้ง เขาบอกว่าไม่กลัวแต่เกรงใจ ถ้าสังเกตดีๆ ตอนกลางคืนศาลนี้จะมีแสงจางๆ เหมือนหลอดไฟเล็กๆ ส่องอยู่ข้างใน ทั้งที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสายไฟ ชาวบ้านบอกว่าเป็นแสงไฟหมวกคนงานที่ยังส่องทางให้รถที่ผ่านไปมา มีครั้งหนึ่ง นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพขับรถผ่านตอนหัวค่ำ เขาเห็นแสงนั้นชัดมาก จึงจอดรถลงไปถ่ายรูป แต่เมื่อเปิดรูปในมือถือกลับไม่มีศาลอยู่ในภาพ เหลือเพียงแสงสีส้มที่ลอยอยู่กลางอากาศ เหมือนใครถือไฟฉายอยู่ในหมอก ปรากฏการณ์ในคืนฝนตก ฤดูฝนของเชียงใหม่มักเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม หมอกหนา ฝนพรำ ถนนเปียกลื่น เสียงยางบดกับพื้นดังชัดในความมืด และสำหรับถนนเส้นโค้งเหมืองผ่า ฤดูฝนคือฤดูที่คนในพื้นที่ไม่อยากขับผ่านมากที่สุด ลุงสมศักดิ์ คนขับแท็กซี่อายุ 50 ปลายๆ เล่าว่า คืนหนึ่งในเดือนสิงหาคม เขารับผู้โดยสารจากแม่ริมไปส่งแม่แตง ฝนตกหนัก หมอกหนาจนมองเห็นได้แค่ไม่กี่เมตร เขาเปิดไฟสูง แต่แสงกลับสะท้อนหมอกจนตาพร่า พอถึงโค้งเหมืองผ่า เขารู้สึกได้ทันทีว่ามีอะไรแปลก ผมได้ยินเสียงเครื่องยนต์อีกคันอยู่ข้างหลัง ทั้งที่ไม่มีไฟท้ายตามมาเลย เขามองกระจก ว่างเปล่า แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีรถสิบล้อไต่ขึ้นมาช้าๆจากด้านหลัง เสียงแตรลากยาวดังลั่นหุบเขา เขารีบชิดซ้ายเพื่อให้ทาง แต่รถคันนั้นไม่เคยขับผ่านไป ขณะขับเข้าโค้ง เขาเห็นเงาคนหนึ่งเดินข้ามถนนช้าๆ สวมหมวกนิรภัยสีเหลือง เสื้อเปื้อนดิน มือถือไฟฉายเก่า แสงไฟนั้นส่องตรงมาที่หน้ารถพอดี เขาเบรกสุดแรงจนรถแทบหมุน แต่พอรถหยุดกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เมื่อกลับถึงบ้าน ลุงสมศักดิ์เล่าเหตุการณ์ให้ลูกฟัง ลูกชายเปิดกล้องหน้ารถดู ภาพชัดเจนมาก ในวินาทีที่ไฟหน้าเบรก มีแสงสีเหลืองพุ่งตัดหมอก คล้ายแสงไฟหมวกนิรภัยของคนงานเหมือง แต่ไม่เห็นตัวคน ไม่มีเงา ไม่มีฝนกระเด็น เพียงไฟลอยอยู่กลางอากาศก่อนค่อยๆหายไป ข่าวเรื่องนี้แพร่ไปทั่วแม่ริม จนทีมข่าวท้องถิ่นขึ้นมาทำรายการ แต่ในคืนที่มาถ่ายทำ เครื่องถ่ายทำของพวกเขาเกิดขัดข้องพร้อมกัน ไมค์ไม่มีเสียง กล้องดับ และเมื่อเปิดภาพที่ถ่ายได้ กลับมีเสียงแปลกๆ คล้ายเครื่องยนต์สิบล้อหมุนอยู่ในหุบเขา ทั้งที่บริเวณนั้นเงียบสนิท หลังจากคืนนั้นมีคนพูดตรงกันว่า คืนฝนตกที่โค้งเหมืองผ่า ไม่ใช่ทุกเสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงของรถ หญิงชราข้างทาง ก่อนถึงโค้งเหมืองผ่า จะมีเพิงไม้เล็กๆหลังหนึ่งอยู่ข้างทาง ใครที่ผ่านถนนเส้นนั้นในตอนกลางวัน มักเห็นหญิงชราคนหนึ่ง นั่งขายกล้วยตากอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่มีป้ายร้าน ไม่ชื่อร้าน มีเพียงร่มเก่าๆ กับโต๊ะไม้พังๆ และขวดน้ำหนึ่งขวดที่เธอใช้จุดธูปไว้ทุกเย็น เธอชื่อยายมิ่ง อายุเกือบ 90 ปี ชาวบ้านเรียกเธอว่า แม่เฝ้าศาล เพราะตั้งแต่ปี 2528 หลังเหตุสิบล้อตกเหว เธอก็ไม่เคยย้ายไปไหนอีกเลย ยายมิ่งบอกว่า อยู่ตรงนี้เพราะมีคนฝากไว้ให้ดูแล คนที่ผ่านไปมามักจอดรถซื้อกล้วย บางคนได้ยินยายพูดขึ้นเองโดยไม่ถาม เมื่อคืนพวกเขาขึ้นมาหาอีกแล้ว เสียงเหมือนเดิมเลยลูกเอ๋ยคำพูดเรียบๆของหญิงแก่ในสายหมอกทำให้หลายคนขนลุกโดยไม่รู้ตัว ยายมิ่งเล่าว่า ทุกคืนวันพระจะได้ยินเสียงแตรรถดัง3 ครั้งจากในหุบ เหมือนใครกำลังบีบขอทาง แต่ไม่มีรถคันไหนโผล่มา เขามาขอให้ฉันจุดธูปให้ เขาบอกกล้าขึ้นศาลเอง เพราะเขายังบ่ได้บุญกลับบ้าน เธอพูดพร้อมยิ้มจางๆ แต่แววตานั้นเศร้าเหมือนเห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังเรา วันหนึ่ง นักข่าวท้องถิ่นจากเชียงใหม่มาสัมภาษณ์ยายมิ่ง เขาถามว่า ยายอยู่ตรงนี้คนเดียวไม่กลัวเหรอ ยายหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า กลัวทำไมล่ะลูก คนที่ตายไปแล้วเขาไม่ทำร้ายใคร เขาแค่รอคนมารับกลับบ้านเท่านั้นเอง พอตกค่ำนักข่าวกลับไปขับรถผ่านโค้งเหมืองผ่า เขาเปิดกระจกรถมองไปทางเพิงขายกล้วย ไฟในร้านดับหมด ไม่มีเงาคน แต่เขากลับเห็นหญิงแก่ในชุดเดียวกับยายมิ่ง ยืนอยู่ตรงศาลไม้ ถือธูปที่ลุกสว่าง แล้วเธอก็ค่อยๆหันหน้ามามองตรงกล้องรถเขา วันรุ่งขึ้น เขากลับไปที่ร้าน เจอแต่โต๊ะไม้กับกล้วยตากแห้งๆ ไม่มีใครอยู่ ชาวบ้านบอกว่า ยายมิ่งเสียไปนานแล้วตั้งแต่ปี 2542 หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นร้านกล้วยตรงนั้นอีกเลย ความจริงของโค้งเหมืองผ่า ความจริงคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากรับรู้ โดยเฉพาะเมื่อความจริงนั้นเกี่ยวข้องกับความตายที่ไม่มีใครอยากพูดถึง เอกสารบันทึกของสภ.แม่ริม เมื่อปีพ.ศ. 2528 มีรายงานเหตุการณ์หนึ่งที่ถูกเก็บไว้ในแฟ้มเก่าๆ หมายเลข 428/2528 ระบุว่า อุบัติเหตุรถบรรทุกหินตกเหว มีผู้เสียชีวิต 7 ราย สูญหาย 2 ราย จุดเกิดเหตุ โค้งเหมืองผ่า ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ บันทึกนั้นเขียนด้วยลายมือหมึกซึมจางๆ รายละเอียดเล่าว่ารถบรรทุกหินขนาด 10 ล้อ บรรทุกหินเกินน้ำหนัก ขณะลงเขาเบรกแตกทำให้พุ่งชนราวไม้แล้วตกลงเหวลึก เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาถึง 3 วัน จึงสามารถเก็บกู้ศพได้ครบ 6 ศพ ส่วนอีก 2 คนหายไปกับกระแสน้ำในลำธารที่อยู่ลึกเกือบ 30 เมตร ข่าวในหนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวส์ฉบับวันที่ 20 กรกฎาคม 2528 พาดหัวว่า โค้งมรณะกิน 7 ศพ เหมืองผ่า แม่ริม ขอทางผีคืน ภาพประกอบคือซากรถ10 ล้อที่เหลือเพียงโครงเหล็กไหม้เกรียม กับหมวกนิรภัยสีเหลืองที่ตกอยู่ข้างซากรถ ซึ่งต่อมาชาวบ้านเก็บไว้ตั้งศาลที่น่าสนใจคือ ในรายงานการสอบสวนของตำรวจ มีการบันทึกคำให้การของนายบุญยืนใจซื่อ ชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์คนแรก เขาเล่าว่า หลังจากรถตกไปแล้ว ผมได้ยินเสียงเครื่องยนต์ยังทำงานอยู่ ทั้งที่รถนั้นพังไม่มีชิ้นดี และเมื่อเขาลงไปดูในเหวตอนรุ่งเช้า เขากล่าวว่า ผมได้ยินเสียงคนร้องขอให้ช่วย แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย หลายปีต่อมามีคนพยายามค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม จนพบข้อมูลว่า เหมืองหินที่รถคันนั้นมา เคยถูกเตือนเรื่องโครงสร้างเขาไม่มั่นคง และมีคนงานเสียชีวิตก่อนหน้านั้นจากเหตุระเบิดหินพลาด แต่รายงานถูกพับเก็บไม่เคยมีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากของชาวแม่ริม จากอุบัติเหตุจริง ค่อยๆแปลสภาพเป็นตำนานผี เพราะคนรุ่นต่อๆมายังได้ยินเสียงเครื่องยนต์ในหุบเขาทุกคืนฝนตก เสียงที่ไม่มีต้นทาง แต่ดังชัดจนกระจกบ้านสั่น ผู้เฒ่าคนหนึ่งพูดไว้ในรายการวิทยุท้องถิ่นเมื่อปี 2545 ว่า ผีที่เหมืองผ่าเขาไม่หลอกใคร เขาแค่ทำงานของเขาอยู่ ขุดหินเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ตอนนี้ไม่มีใครเห็นเขาแล้วเท่านั้น คืนสุดท้าย ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนคืนหนึ่งเมื่อ 10 ปีก่อน หลังจากผมไปถ่ายภาพที่โค้งเหมืองผ่ามาเพื่อทำสารคดีเกี่ยวกับถนนสายประวัติศาสตร์ ผมกลับบ้านด้วยความรู้สึกแปลกๆ ราวกับมีใครนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วยตลอดทาง คืนนั้นฝนตกพรำๆ อากาศเย็นจัด ผมนอนหลับด้วยความเหนื่อย แต่กลางดึกเสียงเครื่องยนต์แผ่วๆ กลับดังขึ้นจากนอกหน้าต่าง เสียงเหมือนรถสิบล้อที่ค่อยๆเร่งเครื่องผ่านบ้านผมไปช้าๆ ทั้งที่บ้านอยู่ลึกในซอยไม่มีถนนให้รถใหญ่ผ่าน ผมฝันเห็นชายคนหนึ่งในชุดคนงานเหมือง เสื้อขาวเปื้อนโคลน หมวกนิรภัยแตก เขาเดินเข้ามาช้าๆ แล้วพูดกับผมว่า
ไปบอกพวกเขาที อย่าผ่านทางนั้นคืนนี้ ฝนจะตก เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนเหมือนอยู่ข้างหู ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว ทั้งที่อากาศเย็น หัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล ผมมองนาฬิกา ตี 3พอดี เช้าวันต่อมา ผมเปิดวิทยุท้องถิ่นแม่ริม เสียงผู้ประกาศรายงานว่า เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะตกเหว บริเวณโค้งเหมืองผ่า คนขับเสียชีวิตคาที่ สันนิษฐานว่ามองไม่เห็นทางเพราะฝนตกหนัก มือผมสั่นทันที เพราะนั่นคือเวลาเดียวกับที่ผมฝันเห็นชายคนนั้นเตือนผมเมื่อคืน และที่สะเทือนใจยิ่งกว่า คือเมื่อผมไปดูข่าวภาพจากกล้องวงจรปิดของตำรวจ ในเฟรมหนึ่งก่อนเกิดเหตุไม่กี่นาที มีแสงไฟสีเหลืองจางๆ ปรากฏอยู่กลางถนน คล้ายกับคนถือไฟหมวกคนงานเดินข้ามทางไปช้าๆ ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยขับผ่านโค้งเหมืองผ่าในตอนกลางคืนอีกเลย เพราะผมเชื่อว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นในหมอกจะเป็นคนเป็นเสมอไป ถนนที่ไม่มีใครอยากผ่าน โค้งเหมืองผ่า ถนนสายหนึ่งในอำเภอแม่ริม ที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ถนนธรรมดา แต่สำหรับคนเชียงใหม่ไม่มีใครเรียกมันว่าธรรมดาเลย ทุกวันนี้ถนนเส้นนั้นถูกขยายเป็น2 เลน มีราวกันตกใหม่ มีป้ายสะท้อนแสงติดครบทุกจุด แต่แม้จะดูปลอดภัยขึ้นแค่ไหน เวลาพระอาทิตย์ตกหลังแนวเขา บรรยากาศตรงนั้นกลับเงียบและเย็นผิดปกติ รถที่วิ่งผ่านช่วงค่ำจะเร่งเครื่องให้เร็วที่สุด ไม่มีใครกล้าจอด ไม่มีใครกล้าหันมองลงเหว บางคนถึงกับขับเปิดไฟสูงตลอดเส้น เพราะบอกว่าในหมอกนั้นมีคนยืนอยู่ ชาวบ้านรุ่นเก่ายังรักษาธรรมเนียมเดิมไว้ ทุกครั้งก่อนผ่านศาลไม้จะบีบแตร3 ครั้ง แล้วเอ่ยคำสั้นๆว่า ขอทางเน้อเจ้า เหมือนเป็นรหัสลับระหว่างโลกคนเป็นกับโลกของคนที่จากไปแล้ว ทุกปีในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นเดือนเดียวกับวันที่เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในปี 2528 จะมีคนเอาของมาไหว้ศาลไม้ กล้วย กาแฟดำ บุหรี่ และหมวกนิรภัยเก่าๆ บางคืนมีพระมาสวดให้ บางคนแค่มายืนเงียบๆแล้วกลับไปโดยไม่พูดอะไร มีคำพูดหนึ่งที่คนแม่ริมพูดกันเบาๆว่า เหมืองผ่าไม่ใช่แค่ชื่อถนน แต่มันคือแผลของภูเขา แผลที่ไม่มีวันปิด เพราะทุกครั้งที่มีฝนตก เสียงเครื่องยนต์ลึกลับจะกลับมาอีกครั้ง ดังก้องอยู่ในหุบเขา เหมือนเสียงของอดีตที่ยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้น ชาวบ้านบางคนเชื่อว่า วิญญาณของคนงานเหมืองเหล่านั้นไม่ได้ต้องการหลอกใคร พวกเขาเพียงแค่ทำงานต่ออยู่ในโลกที่เรามองไม่เห็น ยังคงขุดหิน ขนของ และบีบแตรเรียกกันในยามค่ำคืน ถ้ามีใครสักคนขับรถผ่านโค้งนั้นตอนฝนตก แล้วได้ยินเสียงเครื่องยนต์เก่าลอยมาแต่ไกล จงอย่าตกใจ เพียงแค่บีบแตรสามครั้ง แล้วพูดในใจว่า ขอบคุณที่เปิดทางให้ เพราะคุณอาจจะเพิ่งขับสวนกับรถขนหินของเหมืองเก่าที่ยังวิ่งอยู่ในโลกหลังความตาย